สำหรับวันนี้บอกได้เลยว่า วงการตลาดของรถกระบะกระหึ่มแน่นอน เขาบอกว่าพลังใหม่กำหนดโลก คือค่าย ISUZU ได้นำ 2.2 Ddi MAXFORCE แล้วก็ 3.0 Ddi MAXFORCE กระหึ่มแน่นอน มาสำหรับชาวสาวเรื่องรถเรามาติดตามกับค่าย ISUZU เลย เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดโฉมในส่วนของ 2.2 Ddi MAXFORCE แล้วก็ 3.0 Ddi MAXFORCE กันล่าสุดเลย เดี๋ยวมาชมการรีวิวนะจ๊ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง จับรถแต่ละคันมาใส่ชุดแต่งแล้วจะเป็นอย่างไร ลุยสิปะ เรามาดูกันขาลุยทั้งหลาย อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกับ Outlander นะ ยางมาจากโรงงานเลยนั่นคือเขาใส่ในส่วนของ All Terrain มา นั่นคือขอบมาที่ 18 นิ้ว พร้อมลุยเลยทุกสถานการณ์ นี่บันไดข้างสำหรับการเหยียบขึ้น เหยียบขึ้นและลง แต่จะบอกว่าเขามีลายบนบันไดด้วยนะจ๊ะ แล้วที่สำคัญสำหรับคนที่ค้าขายหรือเป็นผู้ประกอบการ นี่เลย ใส่คอกเข้ามาให้ด้วย จะบอกว่ามันแกร่งมันแข็งแรงนะจ๊ะ มาและอีกหนึ่งชิ้นที่เขาแต่งมาให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนี่บังโคลนด้วยใส่เข้ามา เพราะว่าจะช่วยการเรื่องของ หินกรวดทรายกระเด็นไปที่อื่น มันจะถูกบังโคลนนะจ๊ะแหมน่าสนใจทีเดียวสำหรับขาลุยนะจะบอกว่า แค่ตัว Spark 3.0 นี้ เรียกว่า Outlander เขาทำโจทย์ได้ดีทีเดียวแล้วที่สำคัญโจทย์ที่หนักสุดนั่นก็คืองบประมาณแหม่มถือว่าในเรื่องของราคาชุดแต่งตรงนี้ เขาบอกว่า 50,000 กลางๆ คือไม่เกิน 55,000 ที่ใส่มาทั้งหมดนี้นะจ๊ะ ถือว่าราคาอยู่ในงบแล้วก็อยู่ในความว่าไม่น่าเกลียดด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการแต่งต่อนั่นคือรุ่น V-Cross 4 ประตูนะจ๊ะ ว่าจะเป็นอย่างไรที่เขาแต่งมาเป็นตัวอย่างสำหรับคนที่เป็นคอกระบะและชอบแต่งด้วย ไม่รอช้าสำหรับเจ้า V-Cross 4 ประตูเจ้าคันนี้ เพราะว่าใส่ชุดแต่งไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ครั้งนี้นี่จะบอกว่าแต่งโดย Hummer เขาอยู่โรงงานอยู่แถวสมุทรสาครนะจ๊ะสำหรับเจ้า Hummer ค่าย Hummer นะ ที่ผลิตชุดแต่งตรงนี้ สิ่งแรกที่เห็นแน่นอนการชนหน้า การชนหน้าเนี่ย ของ Hummer ล้วนๆเลย ล้วนๆเลยแต่ที่เขาบอกว่ามีความ น่ารักนั่นคือไฟหรี่ไฟเลี้ยว อยู่ตรงนี้แล้วก็ไฟตัดหมอกจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเขาติดตั้งตัวนี้มาด้วยชุดลากนะคะและที่สำคัญคือตรงนี้ เขาเปิดมาแล้วเพื่อมีถาดรองรับสำหรับคนที่จะติดตั้ง วินเขาเปิดช่องไว้ให้คุณเลยนะคะ กันชนหน้าตรงนี้นี่ รองรับเหมือนกันการติดไฟบาร์ตรงนี้ติดมาให้คุณเนี่ยขนาด 20 นิ้วนะแล้วอีกอันนึงกันแท้งที่อยู่ข้างล่างนี้ มี 3 แผ่นเลยนะตั้งแต่จุดเริ่มตรงนี้ไปยันถึงกลางลำกลางตัวรถเลย นี่สำหรับขาลุยขาตั้งแคมป์นี่ flat rack มาเลยพร้อมนู่นไฟ EVO 40 นิ้วขอโทษ ปรับสีได้แหมสุดยอดเรามาต่อกันที่ roll bar อย่างที่บอกนี่ความมีเสน่ห์คือเขาแอบซ่อนไฟไว้ด้วย roll bar ตัวนี้มาจากเหล็ก ล้วนๆรับรองบุบยากนั่นไฟค่ะไฟที่พร้อมมากับ roll bar มาให้2จุดแล้วก็ตรงกลางข้างล่างนะ นั่นคือ ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็ไฮไลท์อีกสุดเข้าไปใหญ่ อะไรรู้ป่ะที่คนมีรถกระบะต้องการนั่นคือ ฝาครอบปิดท้ายกระบะขอโทษเป็นระบบไฟฟ้าเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้าเราได้3ช่องทางนั่นคือรีโมทของตัวมันเองรีโมทของรถแล้วก็ผ่านแอปที่อยู่ในมือถือคุณไฟที่อยู่ตรงนั้นก็สั่งเปิดปิดได้ด้วยเช่นกันปิด เปิด สุดอะสุดนะจ๊ะ นอกเหนือจากชุดลากแล้วนะนี่เขามีช่องเตรียมไว้ให้คุณ ใส่ high lift jack เพื่อความสะดวกได้ทันทีโอ้โหคิดมาเบ็ดเสร็จสำหรับพวกสไตล์ออฟโรดแท้ๆเลย แล้วจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะก่อนที่จะทราบราคาชุดแต่งที่แหม่มพูดไปทั้งหมดของ by Hummer เจ้าตัวนี้จะบอกว่าสินค้าทุกชิ้น เขามี QR code นะนั่นหมายความว่าเขารับประกันและรวมถึงมีของสัมมนาคุณให้กับคุณด้วย ชุดแต่งที่แหม่มพูดถึงของ Hummer ทั้งหมดนี้งบประมาณอยู่ที่ประมาณ 230,000 บาทจ้า สนใจก็ไปเลยค่ะโรงงานเขาอยู่ที่สมุทรสาครเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ Mu X จ้า ยิงเท่ๆกับ Mu X จะเหลืออะไรเดี๋ยวเราจะคุยกับพี่ท็อปแห่งค่าย ISUZU กับคันนี้ขับ 2 และเป็นเครื่องใหม่ด้วย 2.2 Ddi MAXFORCE วาร์ปไปเลยครับ
โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นตัว m ิ X นะครับ Ultimate นะครับ ก็คือรุ่นรองท็อปนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นรุ่นขับ 2 นะครับ โดยเป็นเครื่องยนต์ใหม่คือ 2.2 MAXFORCE ตัวนี้นะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวมาเลยนะครับ แนะนำหมดมานะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เขาเรียกว่าบล็อกใหม่ เปรียบเทียบกับ 1.9 คือคนละ
คนละเรื่องคนละเรื่องกันเลย
เครื่องกันใช่ครับ นะฮะ ฝาเสื้อลูกก้าน
ฝาเสื้อลูกก้าน
แกน
แกนใหม่หมด
ใหม่หมดใช่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าตัวนี้เนี่ยก็จะมีการแรงม้าก็จะเปรียบเทียบ 1.9 คือก็จะมากขึ้นนะฮะเป็น 163 แรงม้านะครับ
ใช่
torque เป็น 400 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือแน่นอนว่าก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับที่ให้ลูกค้ามาก็มาลองเครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ขึ้นมาได้นะครับตรงนี้แน่นอนว่าตัวนี้เปรียบเทียบกับ 1.9 คือก็จะแรงขึ้น แต่ว่าก็ประหยัดน้ำมันมากขึ้นด้วย
แล้วเขาบอกว่าออกตัวดีขึ้นกว่าเดิมด้วย
ดีขึ้นใช่ใช่ก็คืออะไรกันก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวท็อปของเราอยู่แล้วนะครับของสำหรับเครื่อง4x2นะครับก็คือแน่นอนว่า
ค่ะ
performance ก็จะเป็นลักษณะเดิมอยู่ก็คือจากกระจังหน้าเนี่ยมันเป็น two tone และก็เป็นสีดำกับสีเงินเพิ่มความหรูหรามากขึ้นนะครับตัว
ค่ะ โอเค
fog lamp นะเขาจะมีชุดแต่งนะครับเป็นสีดำเงาเห็นไหมฮะเป็นโน black นะครับตรงนี้นะครับเป็นดำเงา
ใช้ครอบดำมาช่วย
ใช่ใช่นะครับแน่นอนว่าด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ
ค่ะ
นะฮะเซ็นเซอร์ 4 จุดเหมือนเดิมนะครับไฟหน้านะครับก็นะครับ daylight นะครับเรียกว่ารูปทรงโฉบเฉี่ยวนะฮะดีไซน์เฉพาะ Mu X โดยเฉพาะแล้วนะครับ
ค่ะ
ไฟหน้าก็ยังเป็นโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้นะครับนะฮะก็แน่นอนว่าด้านล่างก็จะมีชุดแต่งกันชนหน้าด้วยด้านล่างเนี่ยนะฮะมันจะมีความสวยงามใช่ใช่ใช่เพิ่มขึ้นมานะครับเป็นสี
ค่ะ มีตัวนี้ให้ใช่
two-tone นะครับด้านข้างนะครับแน่นอนว่ามันก็จะมีตัวล้อแม็กนะครับที่เป็นลายเฉพาะของตัว Ultimate ตัวนี้นะครับเป็น
ค่ะ
two-tone นะครับเห็นว่าเป็นรูปทรงเหมือน turbine นะครับสวยงามนะฮะแล้วก็ด้านข้างก็กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างก็ยังมีตัวไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นสี
มา กระจกมองข้าง
two-tone มี color key กับสีดำ นะครับบันไดข้าง
โอเคมีบันไดข้างมาให้สีดำเราหลังคา
ใช่ใช่ ราคาสีดำนะครับแน่นอนว่าตรงขอบนี้จะเป็นสีเงินนะครับโครเมียมนะครับยาว
ค่ะ มันทำให้ดูมีความหรูขึ้นเลย
ใช่หรูหรามากขึ้นนะครับ มาด้านท้ายนะครับนะฮะมาแล้วนะครับนะฮะไฟท้ายเรานะครับ ก็อย่างที่บอกครับเป็นดีไซน์เฉพาะของตัว Mu X อยู่แล้วนะครับรวมทั้งนะครับ เราก็จะมีการชุดตกแต่งนะครับ ที่บริเวณกันชนท้ายด้วยนะครับ
โอ้โห
ตัวเซ็นเซอร์ 4 จุด รวมทั้งตัวเซนตรงนี้เซ็นเซอร์ที่สำหรับตัว step sensor ครับที่เวลาเปิด
อ๋อ
เดินเข้าไปแล้วก็เดินออกมานี่ step sensor
คือ เดินแค่นี้
แล้วก็เดินถอยหลัง
แล้วก็ถอยหลัง
มันก็จะเปิดให้
นางจะเปิดให้นะจ๊ะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ อันนี้ก็คือนะฮะ appearance ของตัว Ultimate นะครับ
ภายในห้องโดยสารค่ะคุณท็อป
ครับภายในนะครับสำหรับตัวไอตัว Ultimate ตรงนี้นะครับ ภายในเนี่ยจะเน้นความหรูหรานะครับ ก็จะเป็นสไตล์เหมือน two-tone นะครับ ก็คือจะเป็นออกเป็นสี brown นะครับ สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเข้มนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วยโทนดำนะฮะที่คอนโซลหน้ามาเริ่มจากที่ด้านหน้าก่อนแล้วกันนะครับ คอนโซลหน้านะครับอย่างที่เรียนไว้ครับคือด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็จะมีตัดด้วยสี brown นะสีน้ำตาลเข้ม
สีน้ำตาลทำให้หรูมากเลยอ่ะ
นะฮะดูหรูหรามาก ใช่ครับนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเดินสีเงินนะครับตามคิ้วต่างๆนะครับนอกจากนี้นะครับยังมีชุดแต่งคือเขาเรียกว่า
ตอน
เนื่องจากว่าเป็นสีน้ำตาลนะก็จะมีการตัวที่บริเวณคอนโซลกลางก็จะมีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมาเป็นสีน้ำตาลขึ้นมานะครับ
อ๋อ ให้
ให้ balance กันใช่แล้วก็มันนิ่มด้วยเวลาคนพักเข่า
มัน balance กัน เกียร์อัตโนมัติกี่ speed
เกียร์ออโต้นะครับ6 speed ครับนะครับ
6 speed นะจ๊ะ
แล้วก็ตรงกลางก็จะมีจุดเขาเรียกว่าจุดควบคุมต่างๆไว้เป็นตัวเซ็นเซอร์เปิดปิดนะครับ auto start stop นะครับ
มีมาให้
ตัว ESC นะครับตัว ควบคุมความเร็วขณะลงเขานะครับแล้วก็เบรกไฟฟ้านะครับที่เราไม่ให้ทุกรุ่นสำหรับ
นี่
Mu X ใช่ใช่ใช่เป็นไฟฟ้านะครับ
ทุกรุ่นเลย
นะแล้วก็ส่วนเบาะนะครับก็อย่างที่เรียนไว้ครับก็เป็น pattern เพื่อความหรูหราและสีน้ำตาลนะครับแล้วก็เขาเรียกว่าเบาะมันกระชับนะฮะสัดส่วนหรือสรีระของผู้ขับและผู้โดยสารนะครับเป็นหนังสังเคราะห์นะครับแต่ว่าเป็นหนังสังเคราะห์แต่ว่ามีความนุ่มเหมือนเบาะหนังแท้เลยครับตรงนี้นะครับ
ใช่นุ่ม นุ่มมากเลยอ่ะใช่ใช่แถว2เอาง่ายๆ กว้างจ้ามีแอร์ในส่วนของตอน2ด้วย
ใช่ใช่
นะคะถือว่าสะดวกสบายแล้วก็นู่นแถว3ก็มีแอร์ด้วย
ด้านหน้าลืมพูดไปเรื่องในตัวมัลติมีเดียของเรานะครับเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้ว แล้วก็จุดหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะมองไอตัวองศาของพวงมาลัยได้ด้วย
โอ้
ล้อหน้าเห็นไหมฮะมันจะมีบอกเลยว่าเราเลี้ยวหรือเปล่านะมันหรือเปล่าสมมติ
ดีอ่ะว่า เราวงแค่ไหน
ใช่ใช่สมมติเราถอยหลังเราเอ้ยเราตรงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะบอกให้นะครับ
เฮ้ย อันนี้ชอบอันนี้ชอบ อันนี้ชอบชอบชอบ
ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะสามารถรองรับนะฮะทุกอย่างได้เลยครับ
โอเคเลย อ่ะแล้วเจ้าเครื่องยนต์ตัวนี้อยู่กับตัวไหนบ้าง
เครื่องยนต์ 2.2 MAXFORCE ตัวนี้นะครับ มันอยู่ที่ Mu X ด้วยนะครับ PPV ของเรา
ใช่
แล้วก็ตัว D-Max ของเราด้วยนะครับ มันสามารถที่จะเขาเรียกว่ารองรับได้หมดเลย
พูดง่ายมีเปิด line up ใหม่โอ้โห
ใช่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 
ลงให้หมดเลยพูดง่าย
ลองให้หมดเลยครับ
ISUZU โยนให้เลยเครื่องยนต์ใหม่คุณใช้พร้อมกับเรา
ถูกต้องนะครับ
แต่ที่แน่ๆอยากลอง เดี๋ยวคุณผู้ชมจ๋าติดตาม EP หน้านะ จะไปทดลองขับ 2.2 Ddi MAXFORCE เครื่องยนต์ใหม่ขนาดนี้คุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวติดตามนะชาวสาวเรื่องรถ EP หน้าแต่ก่อนจะตามกดไลค์กด Subscribe ให้หมดเลยนะ ขับแล้วเป็นไงจ๊ะ
ติดใจ
ติดใจ
ใจ
ขอยืมกุญแจหน่อยเลย
อยู่ในรถ
เอาอยู่ในรถนั้นติดตามพี่แหม่ม EP หน้าแล้วเราเจอกัน